คลิปนี้ที่ผมจะมาสอนคอมโบยื้อ brainrot นะทุกคนนะ โดยแบบว่าคอมโบนี้นะผมจะยื้อ brainrot ไม่ให้ brainrot แบบว่าหายไปอะทุกคน เอาไว้เล่นเฉพาะแบบพวก brainrot นะผมที่เป็น หกเจ็ด นะ ที่แบบว่าเลือดแบบหลายล้านเลยอะทุกคนนะ ไพ่ที่ผมแนะนำเลยนะผมก็คือไพ่นี้ครับ นี่ฮะสามารถทำให้ brainrot นะผมกลับไปที่จุดเริ่มต้นได้นั่นเองครับ ซึ่งการนี้นะผมผมแนะนำว่าเป็นขั้น สอง หรือขั้น สาม ก็ได้นะทุกคน แต่แนะนำเป็นขั้น สาม เลยก็ได้นะทุกคน ซึ่งความสามารถของไพ่นี้เลยผมก็คือเมื่อเรากำจัด brainrot ประมาณ เจ็ดสิบ ตัวนะครับผมการ์ดใบนี้ที่ผมจะ summon นะผมลมออกมานะครับทำให้ brainrot ทุกตัวที่อยู่ในสนามนะครับกลับไปจุดเริ่มต้นนั่นเองครับทุกคนก็ใส่ไปเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน และนี่คือการแรกนะที่ผมแนะนำนะก็คือการยื้อนั่นเองครับในส่วนต่อมาผมก็คือนี่ครับก็คือการ์ดอุกกาบาตนั่นเองครับการที่ผมจะไว้เคลียร์นะผม brainrot ที่อยู่ในสนามนั่นเองครับทุกคน ซึ่งการนี้นะผมเมื่อกำจัดนะผม brainrot ประมาณ สี่สิบ ตัวนะครับจะเสกนะผมอุกกาบาตนะผมโผล่ออกมาให้ brainrot ทุกตัวที่อยู่ในสนามครับโดน damage ประมาณ สามหมื่น เลยนะทุกคน อันนี้คือขั้นสองนะครับขั้นหนึ่งหรือขั้นสองก็ได้นะทุกคนนี้ อันนี้คือเป็นแบบสายยื้อนะครับก็คือสายเก็บมอนนะฮะต่อมาก็คือการแช่แข็งนะทุกคนนะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะผมสำหรับใครนะครับที่เอ่ออยากคอมโบให้ brainrot แบบขิดไวๆนะทุกคนนะ ก็คือการ์ดแช่แข็งคือเป็นการ์ดการ์ดหนึ่งเลยที่เอาไว้คอมโบกับหลายๆการ์ดได้เลยนะทุกคนนะ เมื่อเราผมกำจัด brainrot นะผมประมาณ ห้าสิบ ตัวนะครับ จะทำให้ brainrot ทั้งหมดนะผมที่อยู่ในสนามนะครับแช่แข็งเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนั่นเองอะทุกคน อันนี้ผมแนะนำเลยนะทุกคนเอาไว้คอมโบกับพวกนี้ด้วยนะครับแช่แข็งนะฮะ ในส่วนต่อมาผมก็คือการที่เอาไว้คอมโบนะผมกับ brainrot ที่โดนแช่แข็งนั่นเองอะทุกคน ซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยนะ นี่สำหรับคนที่แบบว่ามีการ์ด rare นะครับผมเป็นขั้น สาม แล้วนะครับ เมื่อ brainrot ถ้าผมถูกแช่แข็งนะครับผมจะทำให้ brainrot นะครับผมจะโดนความเสียหายประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคน อันนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับคนที่ใช้ระเบิดนะครับผมในการแช่แข็งนะครับนี่ฮะครับกับอีกการ์ดหนึ่งนะทุกคน การ์ดนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะเน้นแช่แข็งเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นการ์ด Legendary ครับที่มาใหม่ด้วยนะผมจำไม่ผิดนะ เอาง่ายๆคือ brainrot แช่แข็งได้เลยทุกคน จะสร้าง damage ประมาณ หนึ่งพัน นะผมต่อวินาทีนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นการที่ถือว่าขี้โกงเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะ ต่อวิด้วยนะทุกคน อันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้คือเซตที่เอาไว้ยื้อและก็เอาไว้เคลียร์ด้วยนะทุกคนเออเดี๋ยวผมจะลองใช้กับตัวนี้นะครับเนี่ยผมจะใช้ระเบิดปาเข้าไปนะระหว่างช่วงแช่แข็งนะผมจะโดน damage แรงมากเห็นไหมฮะนี่แรงมากเลยนะทุกคน ระหว่างที่โดนแช่แข็งด้วยโดยใช้แบบว่าระเบิดนะฮะ แล้วมันจะมีการยื้อผมก็คือการพวกนี้จะจะยื้อไปเรื่อยๆจนกว่า brainrot ที่เป็น หกเจ็ดนะผมจะขิดนั่นเองนะทุกคน อันนี้คือ trick เลยนะ trick แบบ trick เล็กๆนะสำหรับผมเลยนะครับ ส่วนใครที่จะเซตแบบอื่นนะก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะทุกคน แล้วก็การ์ดไหนใครไม่รู้จักยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะทุกคนให้พิมพ์แล้วก็แคปภาพให้ผมได้เลยนะทุกคนอ่ะส่วนใครครับผมที่กำลังหาไก่ตันนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดเดี๋ยวผมแนะนำนี่เลยครับผมมงยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ